จังหวัดกระบี่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวฝั่งอันดามัน โดยมีสภาพภูมิประเทศสวยงาม มีเทือกเขายาวทอดตัวไปในแนวเหนือใต้ สลับกับสภาพพื้นที่แบบลูกคลื่นลอนลาดและลอนชัน โดยเทือกเขาที่ทอดตัวเป็นเสมือนกระดูกสันหลังนี้ชื่อว่า เขาพนมเบญจา วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม จังหวัดกระบี่มีฝนตกเช่นเดียวกับจังหวัดภาคใต้ที่ประสบภัยอย่างต่อเนื่อง ปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยมากกว่า หนึ่งร้อย มิลลิเมตร แต่ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม เป็นวันที่ประสบภัย มีปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยถึง สามร้อย มิลลิเมตร เมื่อฝนตกมีปริมาณน้ำฝนมาก ดินภูเขาชุ่มน้ำ และเกิดน้ำป่าไหลหลาก ทำให้มีพื้นที่ได้รับผลกระทบโดยเกิดอุทกภัยและดินโคลนถล่มรุนแรง จำนวน สี่ อำเภอ ประกอบด้วย อำเภออ่าวลึก อำเภอปลายพระยา อำเภอเมือง และอำเภอเขาพนม ผลกระทบในครั้งนี้ทำให้มีพี่น้องประชาชนเสียชีวิตจำนวน สิบสอง ราย สูญหาย หนึ่ง ราย บ้านเรือนราษฎรเสียหายทั้งหลังประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ หลัง เสียหายบางส่วนจำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด หลัง ต้องอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยจำนวน เก้าสิบห้า หลัง และในช่วงเกิดภัย จังหวัดต้องอพยพประชาชนขึ้นไปอยู่ในที่ปลอดภัยจำนวน สามสิบเจ็ด จุด อพยพประชาชนกว่า หกพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คน มีพื้นที่เกษตร ทั้งพืช ปศุสัตว์ และการประมง รวมถึงสิ่งสาธารณประโยชน์เสียหายเป็นจำนวนมาก นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อจัดซื้อน้ำดื่ม และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ นำถุงยังชีพพระราชทานมอบให้ราษฎรจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ครัวเรือน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ทรงรับเด็กชายจักริดและเด็กชายดนุเดชชูศรี ซึ่งบิดามารดาเสียชีวิตไว้ในพระอุปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมอบหมายผู้แทนพระองค์ มอบสิ่งของพระราชทานและตรวจเยี่ยมราษฎรผู้ประสบภัย พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตย์ เสด็จเยี่ยมราษฎรผู้ประสบภัยพิบัติ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก โดยพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา องค์ประธานมูลนิธิ ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้แทนพระองค์นำถุงยังชีพพระราชทานจำนวน แปดร้อย ชุด มอบแก่ผู้ประสบภัย และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ก่อสร้างบ้านพักชั่วคราว ให้กับราษฎรผู้ประสบภัยจำนวน หกสิบสาม หลัง ในส่วนของรัฐบาลผู้บริหารประเทศ ภายใต้การนำของพณท่านนายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรีนายสุเทพเทือกสุบรรณ รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง ได้ออกเยี่ยมเยียนและให้กำลังใจพี่น้องประชาชน รวมทั้งมอบนโยบายและแนวทางการทำงานแก่จังหวัดมาโดยตลอด ทั้งนี้เพื่อให้การบรรเทาทุกข์ประชาชนเป็นไปอย่างรวดเร็วและทั่วถึง สำหรับการบรรเทาทุกข์ทั้งหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และมูลนิธิ เข้ามาดูแลและมอบเครื่องยังชีพแก่ผู้ประสบภัย ขณะเดียวกัน หน่วยงานภาครัฐ ทั้งพลเรือน ตำรวจ ทหาร ได้ร่วมช่วยฟื้นฟูพื้นที่ประสบอุทกภัยและแผ่นดินถล่มอย่างต่อเนื่อง มีแผนดำเนินงานทั้งระยะสั้นและระยะยาว เพื่อให้ประชาชนสามารถกลับมาดำรงชีวิตอย่างเป็นปกติสุข ความช่วยเหลือที่พี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดกระบี่ได้รับ โดยเฉพาะจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ยังความปลาบปลื้มปิติ แก่พสกนิกรในพื้นที่อย่างหาที่สุดมิได้